อ่าร้านหมูย่างเอาละครับร้านหมูย่างเจ้าดังนะตลาดธาตุหลวงนะครับ หมูย่างทั้งตัวเลย เพิ่งจะมาถึง นี่ครับ อันนี้เป็นหมูหวานหรือหมูหมูธรรมดาไม่หวาน
บ่บ่หวาน
ไม่หวานเนาะ ไม่เหมือนหมูย่างเมืองตรังมันจะออกหวานๆอะไรนะ
บ่บ่บ่ที่เวียงจันทน์จะบ่หวาน
อ่า มันจะไม่เหมือนหมูย่างเมืองตรังนะครับ ไอ้นั้นมันจะออกแบบเขาจะใส่น้ำน้ำผึ้ง
เมืองตรังมันหวานนี่ก็ใส่เหมือนกันแต่จะจะไม่ออกรสหวาน
เออ ใส่ไม่มากอ๋อใส่เหมือนกันใส่นิดเดียว เป็นหมูน้อยเนาะ หมูหมูยังไม่โตเท่าไหร่ นี่ก็ประมาณหนึ่งตัว ขายเป็นโลป่ะ
เวลาเป็นโลได้เป็นขีดได้
เป็นโลได้ไม่ขีดได้ โอ้มันเยิ้มๆนี่ นี่ โอ้เนื้อนุ่มนะ สับไม่ต้องออกแรงมากเลยเนื้อนุ่มมาก หนังกรอบ มีไส้กรอกด้วยครับ นี่โอ้อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ย่างเองหรือจ้างเขาย่างอ่ะ
ย่างเอง
อ๋อที่ร้านก็ทำเอง หมักจนเนื้อนุ่มเลยนะถ้าเกิดดูเวลาสับมันจะง่าย อืม นี่เลยครับ
นี่ปลาเลยก็
กินกับพวกผักดองนี่ผักดองนี่แก้เลี่ยนได้แล้วก็ กินกับ ปลาร้าก็ได้นะปลาร้าบองนะ อ่า ร้านหมูหมูย่างนะฮะไม่หวานมากนะ อยู่ที่ ต้นต้นซอยตลาดธาตุหลวงนะครับเจ้านี้ขายทุกวันนะใครจะมาช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะ ใครอยากกินก็มาช่วงช่วงเย็นๆหน่อย สี่โมงเป็นต้นไปเขาจะเอามาตั้งแล้วก็จะขายไม่เกินสองทุ่ม เมื่อสองทุ่มก็น่าจะหมดสองสามทุ่ม อืม นี่ครับ อ๋อมี มีห่อหมกด้วยนะ น่ากินมากครับ กิโลนึงเท่าไหร่ครับเนี่ย
กิโลหนึ่งสองแสน
สองแสนก็สี่ร้อย โลละสี่ร้อยแต่ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ถึงสี่ร้อย หนึ่งกิโลเนาะ ก็ชิ้นน่าจะได้ประมาณสักชิ้น
ข้าวมีบ่
เกือบเกือบชิ้น
ข้าวมี ข้าวเหนียวสิบพันเอาหมูได้ไหม
ทำหมูด้วย
เอา นี่เอาห้าสิบเด้อ เพราะว่า บ่ได้อยู่ เอาตัวใดแซ่บๆอะไรนี่วะ
เอา มันจะประมาณ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบ
แม่เบิ่งตัวนี้นี้
เป็นมักซิ่น มีตัวอันนี้มันเป็นอะไร
อันใด
ที่ไหนที่ไหน
โลโลละโลละสองแสน
ตัวนี้มีมันเหรอ
ตัวปัดปัดลงมาก็บ่เห็นใจเป็นแบบนี้
เต้เด็กตัวนี้บ่มีมันเหรอ
ตัวนี้จะเป็นคู่สันคอของหน้า
ใช้ดุข้างแม่นะ
ท่านดูข้างต้องเอาเป็นเส้นต้นจับที่ข้างเส้นได้ไหม ต้องเอาเป็นเส้น
นี่นี่นี่เอาตัวนี้นี่นะอยากได้ตัวนี้
อ๋อนี่นี่
โอ้ดูข้างมันจะแซ่บอยู่
แหกหมาให้พกมาเดียวเขารู้ตัดสินใจไว้
เอาโลดเอานี่ก็ได้นี่นะ
อืม
เบื้องนี้นี่เบื้องนั้นนี่เออเบื้องนี้
เออเออเออโอเคว้าวไว้โลดตัดมันค่อยหมา
เอาข้าวสิบพันแม่ อ่ะก็มาวะ
แมนเป็นแหกหมาละนี่นะลองมึง
โอ้ได้ขายดีสุดยอดเลย แซ่บเลย
ห้าหมื่น
หนังกรอบๆเนอะ คือ
แม่น
ล่าเอาข้าวให้แน่ลูก
เลยเลยเลย
ส้มตีนเอาจักห้าพันพอ
มันหาพันหกเลยอันนี้ก็แพงนะสิบพันเลย
เอา ส้มแห้งสิ
บอบอกระลำโลที่ห้าพันแม่
แม่แม่แม่ใส่ถุง
ส้มผักส้มผัก
อร่อยมากนี่หักหยับใหม่บอก
ยัดในก็มีต้องไปหาพวกนี้ไม่ไม่แหละเพราะว่ามันมาไม่ซ่าเขาก็ได้หาย ลูกสาวมันสร้างแล้วเห็นน้องมันหายอยู่บ้าน
เอานี่ล่ะ เอาเข้าในนี้เข้าโบ เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
นี่ตลาดนี้ก็จะขายพวกของปิ้งย่างเยอะมากเลยเนาะ
หลายคนใหญ่
อ่าขออนุญาตไปอีกร้านข้างๆนะครับ
จากการตลาดเขา
นี่ครับไปร้านข้างๆกับร้านหมูเนาะ เนี่ยพวกตับย่างพวก ชิ้นทอด หมูทอด เนื้อ เนื้อทอดนะ นี่ ไส้อั่ว ไส้อั่วข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ นี่ร้านนี้จะมี ต้ม ต้มเครื่องใน อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่เสร็จ รอน้ำซุปมาใส่ ซุป อ๋อ น้ำใส่น้ำซุป โอ้ยกไหวไหม
เออได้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 
ล้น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  ล้นล้นล้น เดี๋ยวอุ้มเลยนะ <coughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ ซุปหางวัว
แม่น
ซุปหางมันเนาะ ตีนมันก็มีนี่เหรอ
แม่น
ซุปตีน ซุปกีบวัวนะ ซุปบาทาวัว อ๋อ ของแนวแซ่บตัวเนี่ย สดร้อนๆนะ แก้ม แก้ม เอ่อ น้ำเก๊กฮวยนะ โอ้โห สุดยอด นี่ เอามายั่วยั่วให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ว่าที่เมืองลาวเขาขายอะไรกัน มีอะไรกินกันบ้างนะ อ๋อ อันนั้นคืออะไร
ซีนมัน
อ๋อ ต้มเครื่องใน นี่ อันนี้ก็ ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ปากหนาม ไส้ อืม นี่ครับ เป็นอาหาร ของประเทศเพื่อนบ้านเรานะ นครหลวงเวียงจันทร์ครับ ตลาดธาตุหลวงครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ